สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลนะครับวันนี้ จะออกไป ผสมเทียมนะครับให้ลูกค้า วันนี้มีลูกค้าอยู่สามเจ้านะครับ แต่ว่าเป็นแม่หมูอยู่สี่สี่แม่นะครับ เราก็เตรียม เตรียมน้ำเชื้อไปนะครับนี่ครับ แปดหลอด สี่ชุดนะครับ แปดหลอดสี่ชุด เราจะออก มื้อนี้ก็ อยู่แถวไกลบ้านนะครับบ่ไกลสักเท่าใด ก็ ลูกค้าเก่านะครับเราก็จะไป ไปเบิ่ง ลูกหมูชุดที่คลอดแล้วที่เราไปผสมเที่ยวเที่ยวก่อนนะครับ ว่าไปเบิ่งว่า เป็น จั่งใดนะครับ หุ่นรูปร่างหน้าตาจะเป็นแนวใดนะครับ
มา เอ๊ะ เอ๊ะของเราด้วย มานั่ง นี่
คอกที่จะไปจะเป็น หมู่บ้านลักป่ายนะครับ ลักป่ายนี่น่าจะเป็นตำบลโพนงามนะครับ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลนะครับ ครับพี่น้องที่ต้องการนำเชื้อในเขตอำเภอบุณฑริกนะครับ ก็สามารถติดต่อได้หรือว่าจะให้ไปผสมเทียมก็ได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก สอง สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หก เก้า นะครับ ติดต่อสอบถามเขามาได้นะครับ ให้ไปส่งน้ำเชื้อซื่อๆก็ได้นะครับหรือว่าจะให้ไปผสมเทียมก็ได้ครับ มันก็จะประมาณนี้แหละครับทางเข้าคอกหมูแต่ละคอกก็จะลำบากแหน่เพราะว่า เขาเจ้าก็บ่ได้เลี้ยงอยู่ใน หมู่บ้านนะครับ
ค่ะ ไปตรงนี้ปลูกดีแท้
ครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาย่างไปเบิ่งไอ้ ลูกหมู ชุดที่ หย่านมแล้วนะครับ แต่ว่าหมูที่ แม่ที่ขึ้น ให้มาผสมให้ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวรอเจ้าของเพิ่นก่อนครับ จากคอกนี้ครับ ก็จะมีอีกคอกหนึ่งครับข้างล่าง หมาก็สิกัดพ่อหมานะครับ นี่นะครับพี่น้องครับฝั่งทางนี้ จะมี ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์เพิ่นนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมูน้อยนะครับ เพิ่นหย่านมอยู่ประมาณช่วงเวลาหนึ่งแล้วครับ แต่ว่า นี่ครับ สองชุด ชุดรอบว่างหั้นบ่ค่อยดกเท่าสักเท่าใดนะครับ แต่ว่า เพิ่นจับสัตว์บ่ค่อยแม่นนะครับ ตอนมาผสม แล้วก็มันมดลูกมันมีปัญหานำนะครับช่วงก่อน นี่ครับ สองชุดนะครับ กำลังสวยนะครับ ลูกหู นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการผสมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าก่อน
โอ้เอาข้ามปีใหม่ก็ได้ในในกงไส้แล้วล่ะ <laughs> ปีใหม่ก็ได้กงไส้แล้ว เอาเก่า เอาเก่า มันขึ้นแห้งทีละนี่ แต่มันอันนี้เลย
ทั้งหมดนี่ เดี๋ยวรอรอไปหันนะครับ
เออนะมันหลายกว่ามัน มันมีกงมันก็ยากแน่
แม่นครับ
ตัวนี้ได้สิบตัวได้แต่ตายสอง
ตัวนี้เป็นแม่สามสายเนาะ
มันบ่อนนะ มันมันบ่เปิดเลยมีแต่ได้โจกออกเบิด กอมัน ที่ตัวนั้นนั้นได้เจ็ดตัว
ใหญ่อีหลีนั่นอยู่ <coughs> มันเขาบ่อยู่นำ
เออบ่บ่บ่นี่ก็แห้งสี่คนนี่บ่
ถ้ามันอยู่ช่องแคบมันก็บ่เป็นปัญหาเด้อครับ
อืม
มันสิง่ายนะ
อืม
หมอนี่ก็ไปหาตัวอ่ะ
เขามาหาคนติ ตัวตัวนี้หายแห้งเลยครับพี่น้องย้านได้ให้เจ้าของเพิ่นเข้าไปผสมอยู่ครับ
เดี๋ยวหมูหน่อยเล่า
ตัวนี้เป็นแม่สองสายนะครับ ตัวนั้นเป็นเป็นแม่สามสาย
หน่อยอาจจะมีเอามาเด้อพอเด้อ
ช่วงนี้โอ้สิแม่นบ่พอกัน อยากเลี้ยงอยู่เพิ่นหั้น ยากเอา
พ่อเทอาหารให้มันกินตลอดเลยบ่
ตัวนั้นยังตลอดอยู่ จนเดือนหนึ่งหมดเลยยังสิเช่าตลอดเป็นเป็นเวลาบัดนี้ อ่า
ย่างซุมื้ออยู่
ไปตัดเอาเองเด้อ
นั่นล่ะคอกตัวนั้นว่างครับ กะว่าตัวนี้ล่ะ <laughs> บ่ได้ใส่เพิ่นนี่ล่ะ
เด้ อันลูกแรก
ผมบอกก็สิคือแม่นี่ล่ะ
ค่ะ
คิดว่า
อ๋อมันเป็นหลอดเลี้ยงไปเลี้ยงมาได้สมบัดนี้
อืม แม่น
ท้องมันก็ใหญ่อยู่บ่พ่อ
ใหญ่อยู่
หมูสุดอิหยังว่าหนูสิว่าหมูท้องแรกบ่
หมูท้องแรก
เลี้ยงไปเลี้ยงมาได้สมซ้ำเนาะ
เออ <laughs> ที่แรกก็นี่แหละแม่เดียวนี่ซื้อมานะ ชุดแรกนะคะทุนยับเยินไหนๆไปเพิ่นตายได้หลายน่ะ เลี้ยงก็พ่อใหญ่เฒ่า ก็อันนี้ได้ล่ะ
อ๋อบ่ค่ะ
อืม อันนี้ก็เขามาหาอยู่นำเพิ่นตลอดล้างคอกล้างหยังจังซี้ นี่บ่ได้คิดว่าเพิ่นสิไว้ปานนี้ติล่ะจังว่าบ่ได้ล้างคอกไว้ ไปนะ
เลี้ยงอยู่สองแม่ครับหมูสามสายคือกันครับ
อืมไปหนอ
คนบ้านอิหยัง บ้าน
เขาไปไกลบ่อืมๆๆอยู่ซ้ายมือ
แม่นครับ
อืม
เลาอยู่แต่นาเนาะ
อืม
เลาก็ซื้อลูกหมูขุนเขาเจ้าเอาไปเลี้ยงมาเฮ็ดแม่นะครับ
อืมๆๆ อืม
เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปต่ออีก สองงานนะครับพี่น้องสองงานนี้อยู่ บ้าน ห้วยทรายนะครับ บ้านห้วยทรายตำบลค้อแลนนะครับอีกคนละตำบล อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลนะครับ เอ่อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ